พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมโรมบทที่ หก ข้อที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม บันทึกว่า แต่เดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายพ้นจากการเป็นทาสของบาป และกลับมาเป็นทาสของพระเจ้าแล้ว ผลสนองที่ท่านได้รับก็คือ การชำระให้บริสุทธิ์ และผลสุดท้ายคือชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ข้อคิดจากพระวจนะ ทรงจ่ายราคาแทนความบาปของเรา หนึ่ง มนุษย์ทุกคนตกเป็นทาสของความบาป ไม่ว่าจะยอมรับหรือไม่ ความบาปมีอยู่ในเราทุกคน สอง ค่าจ้างของความบาปก็คือความตาย ไม่ได้หมายถึงร่างกาย แต่หมายถึงจิตวิญญาณที่ถูกแยกจากพระเจ้าเป็นนิรันดร์ สาม พระเยซูคริสต์มาเกิดในโลกนี้ และตายที่บนกางเขน เพื่อจ่ายราคาความบาปแทนเรา ใครที่เชื่อวางใจ ก็ผ่านพ้นความตายรับชีวิตนิรันดร์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ